Day and night to moment, keeping me in the moment.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้อยู่ผมชาวีและช่อง Cosmic Chawii ครับช่วงนี้นะฮะเราก็มีโมเข้ามาให้รีวิวกันบ้างพอสมควรนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่แฟนผมซื้อมาเซอร์ไพรส์ผมนั่นเองนะครับเพราะว่าหุ่นตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ ผมชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็เป็นหุ่นยนต์ที่เปิดโลกให้ผมเข้ามารู้จักกับการ์ตูนของ โลกของการ์ตูนหุ่นยนต์เลยนะ นี่ก็คือจูชิน ไลก้านะครับหรือ ชื่อ ของโมเดลเซตนี้เขาตั้งชื่อว่า Mashinkaizer Liger นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้มันมาจากการ์ตูนเรื่องจูชินไลก้านะครับซึ่งขอเล่าให้ฟังสักนิดนะฮะว่าจูชินไลก้าเนี่ยจริงๆแล้วเขาได้แรงบันดาลใจมาจากนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นนะก็คือจูชินทันเดอร์ไลเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งไอ้เกราะตัวนี้นะครับเกราะที่เขาใส่อยู่ตรงนี้ข้างหน้านี่นะครับมันเป็นเกราะที่ reference มาจาก เกราะชุดมวยปล้ำนะครับของจูชินทันเดอร์ไลเกอร์นะ นะครับซึ่งเจ้าตัวไลก้าตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ เกิดขึ้นนะครับคาบเกี่ยวระหว่างปี 80 กับ 90 นะพอเขาฉายในปี 1989 นะครับคือหลังผมเกิดหลังจากผมเกิดได้ 3 ปีนะครับตัวนี้ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็มีอายุได้ประมาณ 31 ปีแล้วนะ ตัวนี้นะครับโอ้อายุเยอะมากเลยนะครับแล้วตัวนี้ก็มีความพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าร่างนี้มันเป็นร่างที่เขารวมร่างกับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนกฟีนิกซ์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นชุดเกราะของเขาอะนะซึ่งตรงนี้ด้านข้างกล่องเนี่ยไม่มีอะไรนะครับเนี่ยจริงๆมันเป็นร่าง2แล้วนะครับตัวนี้เป็นคือเรียกว่าอะไรเป็นร่าง perfect นะ คือตอนที่ใช้สู้กับบอสใหญ่แล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ย ผมจะชินกับร่างดั้งเดิมปกติของเขามากกว่าที่เป็นตัวแดงๆทั้งตัวนะเป็นตัวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น bio armor เป็นเกราะชีวะนะครับแต่ว่าใหญ่เท่ากับหุ่นยนต์เลยทีเดียวนะครับ ก็ นี่ก็คือในกล่องนะเปิดแล้วก็ไหลออกมาเลยให้ดูแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย ผมเองไม่เคยเล่น Moderoid มาก่อนนะครับนี่คือตัวแรกแล้วก็มีเพื่อนๆทักมาบอกว่าระวังข้อต่อนะฮะข้อต่อบางมากโอเคขอบคุณมากครับสำหรับคำเตือนนะจะต่ออย่างระวังเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดู จะดูอะไรดีล่ะ ใบต่อไว้ที่หลังแล้วกันขอดู แผงก่อนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมแอบแกะมาดูรอบนึงแล้วนะแล้วก็รู้สึกชอบมากกับทรงผมเนี่ยครับ ทรงผมของเขาเนี่ยนะฮะ สุดตริ่งมาก ตัวเนี้ยคือทรงผมในเนี้ยมันเหมือนกับไฟเลยอ่ะเนี่ยเหมือนกับไฟเลยนะ ครับ แต่จริงๆอ่ะในการ์ตูนดูแล้วมันก็ไม่ใช่ไฟนะมันก็ดูเป็นเส้นผมของแบบคน ของสิ่งมีชีวิตนะครับ แผงแรกนะครับนี่ที่คุยกันเมื่อกี้นะฮะก็คือผมเน่ง สวยเนาะเป็นสีส้มๆใสๆนะครับสวยงามมากเลยทีเดียว แผงต่อมานะครับมี2แผงก็คือแผง K ครับนี่ ก็น่าจะเป็นเท้านะอุ้งเท้ามีเล็บแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ ตึ้ง เหมือนกัน 2 แผงนะครับ แผง H ครับผมนี่เป็นดาบนะครับแล้วก็มีน่าจะเป็นชิ้นส่วนตัวนะตรงนี้นะครับหน้าอกอะไรประมาณนั้นนะครับต่อมาเป็น E นี่เผื่อใครอยากจะเห็นรูปแบบของแผงชัดๆนะครับตัว E เนี่ยนะครับแผง E มี2แผงนะเป็นแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับข้อต่อแขนไม่แขนก็ขานะครับเพราะว่าส่วนใหญ่พวกแผงซ้ำๆพวกนี้เนาะแผง D ครับ2แผงอีกแล้วแผง D ต้นขาแน่นอน แผง M แผง M นี่ก็เป็นดาบนะฮะ ดาบ แผง C นี่เป็นชุดเกราะนะครับ แผง B ครับ มือ แผง A ชุดเกราะนะฮะ P J ครับนี่ G G มี2แผงนะครับนี่ F เป็นข้อต่อธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็อันนี้คือ LG5 นะครับ ก็น่าจะเป็นหน้าลูกตานะครับ แผง I ครับกับชิ้นส่วนใส และ LG1 ครับตัวหน้ากากสวยมากนะฮะเหมือนเขาทำสีมาให้เลยอะนะครับโหแต่ถ้าเราได้เดินลายได้เดินลายตรงนี้ หยดพาเนลลายนะครับสีดำๆลงไปนะ คงจะแจ่มโปดเลยนะครับ LG2 ครับอันนี้ก็คือหน้ากากตอน เขาเรียกว่าอะไรหน้าหล่อ <laughs> หน้าหล่อไลก้ามันจะมี2หน้าครับหน้าปกติเนี่ยตอนที่ยังไม่ใส่เกราะมันจะเป็นแนวๆเนี้ยนะครับจริงๆมันมีตรงนี้ด้วยเหรอเป็นประมาณนี้ เวลาไม่ใส่เกราะนะ ตอนที่เป็นร่างแดงๆนะครับ พอแปลงร่างรวมร่างแล้วใส่เกราะแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้หน้าหล่อเลยนะครับ LG3 ครับนี่เป็นหน้าอกนะ โอเคนะครับเหมือนจะดูแผงครบแล้วอ๋ออีกอันหนึ่งคืออันนี้นะครับ N ดูในซองกันเนาะ <laughs> N ครับก็เป็นใบดาบนะครับจบแล้วนะครับแล้วก็มี ไม่ใช่มีบาร์โค้ดมาให้ด้วยงงบาร์โค้ดเลย เหมือนจะไม่มีสติกเกอร์นะอ๋อนี่ครับสติกเกอร์อยู่ในนี้นะฮะเป็นสติกเกอร์ใสเป็นฟอยล์นะครับเป็นวิงวิงทั้งหมดเลย มีสีเดียวเลยนะครับแล้วก็มีสีฟ้ามานิดนึงนะ เรามาดูคู่มือใบต่อดีกว่านะครับนี่ทีนี้มีมาให้2ใบนะครับซึ่งใบแรกเนี่ยก็คือเป็น ชิ้นส่วนนะครับที่เอาไว้เช็คนะครับว่า แผง runner เรามาครบไหมนะครับอยู่นี้นะครับ เป็น runner list นะครับ ต่อมาก็เป็นคู่มือครับ คู่มือก็จะเป็นเหมือน กันพา HG อ่ะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับเนี่ย มีหน้าสีกับหน้าขาวดำหรือเปล่าอ๋อเป็นสีทั้งหมดนะฮะไม่มีขาวดำนะฝั่งนี้ก็เป็นสี ฝั่งนี้เป็น artwork นะครับนี่ สวยงามมากโอ้ยังสวยนะครับสามารถแปลงร่างได้2หน้านะครับเปลี่ยนหน้าได้นะครับ แล้วก็เขายังมีลูกเล่นที่เอาไปเล่นกับ Moderoid ลายตัวอื่นด้วยนะครับก็พวก Mazinkaiser นะครับ นี่เอาไว้เล่นกับลายอื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนวิธีการต่อเนี่ยก็คงไม่ซับซ้อนอะไรนะครับเพราะว่ามีมาให้4หน้าเองบ้าบออะไรเนี่ยทำไมมัน น้อยขนาดนี้นะครับน้อยมากเลย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าแล้วเราค่อยมาสับกันนะครับว่ามัน เป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ประกอบไลก้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับนี่ก็อยู่ใน โหมด พร้อมรบนะฮะแต่ว่ายังไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรร่างที่อยู่ในหน้ากล่องข้างหลังนู้นนะครับเป็นร่างแบบ รบเต็มกำลังนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมันยังเหลืออะไรให้เราได้ใช้อีกบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีสติกเกอร์ฟอยล์นะครับตัวสติกเกอร์ฟอยล์เนี่ยผมมองว่า ตัวสติกเกอร์ฟอยล์ตัวนี้รู้สึกว่าคุณภาพจะดีกว่าของ Bandai นะแต่ไม่รู้ว่าจะเหนียวกว่าหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆรู้สึกว่าตัวสติกเกอร์มันหนากว่านะครับแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากกว่าด้วยนะครับประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเหลือไอ้ที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะเหมือนตัว C นะครับเหลือให้อีก6อันที่ไม่ได้ใช้นะครับตัวสติกเกอร์นะครับมีบางจุดนะฮะที่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ามุมเท่าไหร่นะครับอย่างตรงต้นแขนนะครับต้นแขนนี่ ต้นแขนนะครับ ต้นแขนตรงนี้นี่นะครับมันจะต้นแขนเนี่ยมันจะโค้งนะครับตัวพื้นผิวที่เราต้องติดเข้าไปนะครับมันจะเป็นความโค้ง เป็นความโค้งแต่ตัวสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยมันมีความแบบ ตรงดิ่วเลยอะตรงดิ่วแบบนี้เลยนะครับมันก็เลยไม่โค้งรับสรีระเท่าไหร่นะครับบางครั้งเนี่ย เราต้องดึงนะพอดึงปุ๊บมันก็ตัวสติกเกอร์มันก็จะแบบหักอะอย่างเงี้ยหัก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 เงี้ยนะครับ เวลาติดก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับจะต่างกับพวกของกันพาที่แบบถ้าเราติดในพื้นผิวที่มันโค้งแบบนั้นอ่ะเขาจะให้สติกเกอร์ที่โค้งมาเป็นรูปโค้งเหมือนสะพานนะครับมาให้แบบนั้นมันก็จะทำให้เราติด เข้ามุมได้ดีขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะเรื่องของสติกเกอร์ตัวนี้นะครับจะมีมือมาให้เราอยู่ประมาณจากที่ใส่อยู่เนี่ยคู่หนึ่งนะครับแล้วก็จะเหลือข้างนอกอีก2คู่นะฮะที่เหลือนะครับจะเป็นมือแบแบบนี้1ข้างเอ้ยไม่ใช่1คู่นะครับ1คู่ตรงนี้นะครับเป็นมือแบ1คู่ แล้วก็เป็น มือกำ สนิทอีก1คู่นะครับ แล้วก็เป็น มือจับอาวุธแบบนี้ อันนี้ใส่อยู่นะครับแล้วก็เป็นมือกำอีก1อันนะครับตรงนี้ เท่ากับมีมาให้3คู่นะครับเป็นมือกำสนิทมือกำอาวุธแล้วก็มือแบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นดาบที่เหลือมานะครับจากในกล่องเพราะว่าเขามีการใช้แผงร่วมกับ โมตัวอื่นด้วยในซีรีส์ของเขานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเลยมีดาบตัวนี้แถมเข้ามาด้วยนะครับน่าจะเป็นดาบของ Mashinkaizer นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะแล้วก็มีกรงเล็บ อีกหนึ่งคู่นะครับเอาไว้เปลี่ยนกับที่แขนตรงนี้มันเปลี่ยนออกได้เวลาเราใช้ เปิดโหมดลบเต็มกำลังนะครับบ้าพลัง <laughs> แล้วก็มีหน้ากากตัวนี้นะครับซึ่งเป็นหน้ากากจริงๆตอนที่เขารวมร่างกันนะครับกับเจ้าตัวนกผมจำไม่ได้นะว่ารวมร่างกับตัวนกหรือรวมร่างกับ ดากอนไนท์นะมันจะมีในเรื่องมันจะมีไลก้านะมีดากอนไนท์นะแล้วก็จะมีไอ้ตัวนกขาวๆน่าจะรวมกับตัวนกนะผมจำไม่ได้เพราะมันการ์ตูนมัน30 ปีแล้วนะครับ แล้วผมก็ดูตั้งแต่อายุยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่เลยนะครับผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะครับแต่รู้สึกแค่ว่ามันประทับใจแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งตัวไลก้าปกติเนี่ยเขาจะ เป็นตัวสีแดงนะครับถ้ามาใน ชุดเกราะสีขาวเนี่ยก็คือจะเป็นร่าง perfect แล้วนะครับก็จะเป็นหน้าแบบนี้เป็นหน้าแบบนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้มาเป็นหน้าแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้มันน่าจะเป็น เนื้อเรื่อง spin-off ของเขาอีกนะครับที่เอาไปรวมกับตัวอื่นเนี่ยผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหาดูไม่ได้แล้วก็บ้านเราน่าจะไม่มีให้ดูนอกจากตรงนี้ที่พูดถึงนะฮะมันยังมีพวกของที่เหลืออยู่ในแผงอีกอ่ะเนี่ยน่าจะเป็นพวก ชิ้นส่วนของตัวอื่นนะครับที่ใช้แผงร่วมกันนะเนี่ยมีกางเกงในด้วยนะครับนี่กางเกงในตัวนี้ เหลือนะครับน่าจะเอาไปโมอย่างอื่นได้ผมมองไปเห็นเจ้าตัวล็อกแมนข้างหลัง <laughs> 1:6 ล็อกแมนน่าจะแบบขนาดใกล้เคียงกันเลยแบบขนาดน่าจะใกล้เคียงกันเลยแล้วก็น่าจะเอาไปใช้ได้นะ เนี่ยแล้วก็มีเกาะไหล่ตรงเนี้ยแล้วก็มีตรงนี้น่าจะเป็นหัวเข่าหรือเปล่า อะไรสักอย่างนะครับ2แผง สำหรับอันนี้นี่2แผงเหมือนกันเลยนะครับ ก็ เหลือเยอะนะครับเพราะว่า ซีรีส์ของเขาเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเกาะกันได้นะก็เลยคิดว่า น่าจะเอาไว้ยำกันอ่ะนะครับตัวนี้มีดาบมาให้ถ้ารวมอันนี้ด้วยก็เป็น2เล่มนะครับมีดาบคู่ตัวของตัวไลก้าเองก็คืออันนี้นะครับที่เขาถืออยู่นี่เราสามารถดึงออกมาได้เลยนะแวบแบบนี้ สวยไหมนะครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะว่าตัวดาบนะครับตัวใบดาบเนี่ยเขามาในแผงที่เขาชุบ เงินมานะฮะเราจะเวลาเราตัดออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นรอยเห็นไหม เป็นรอยแบบนี้ ไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าสีมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ น่าจะเป็นโครมมั้งของ Mr. Color นะที่เป็นสีแลกเกอร์ผมว่าน่าจะเอามาแต้มได้นะครับใกล้เคียงกัน ดูจากตา ตัวพลาสติกของซีรีส์เนี้ยบอกได้เลยว่าให้ความรู้สึกต่างกับของบันไดมากจากที่เราเล่นนะเราจะรู้สึกว่าของบันไดเนี่ย ตัวพลาสติกมันจะ น่าจะดูเกรดดีกว่านี้นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะคล้ายๆกับ โมจีนอะรู้สึกว่าพลาสติกมันมีความยืดหยุ่นได้นะครับเนี่ยดูจากแผงเนี้ย แล้วตัวพื้นผิวของชิ้นพลาสติกเนี่ยนะครับตัวชิ้นงานนะครับ ทุกพื้นผิวเลยจะมีความมันสูงมากแบบเนี้ย อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนต่อโมจีน นะ แต่ว่าเรื่องพวก snap fit พวกอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้ แย่เหมือนกับพวกโมจีนนะที่มันแบบกดกันจนนิ้วแตกอ่ะมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับการต่อโมบันไดเหมือนกันนะครับ เรื่องของ snap fit นะ ต่อง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีพิษมีภัยกับนิ้วเลยนะครับ ต่อง่ายดีมากเลย แต่ค่อนข้างจะเสียอย่างหนึ่งว่าพลาสติกมันค่อนข้างบางนะครับ ดูตรง ปลายอานีฝั่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ ตรงปลายดาบเนี่ย ใบมีดมันสะกิดนิดเดียวเอง เพราะว่าผมแต่งเกจแถวแถวนี้แถวแถวตรงนี้นะครับ แล้วมันปึ๊ดไปโดนตรงนี้ขาวเลยนะครับ หน่อยเดียวเองนะ หน่อยเดียวเองขาวเลยนะครับ พลาสติกค่อนข้างบางทีเดียว อาจจะเป็นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลายแหลมด้วยนะฮะ ข้อต่อจุดขยับนะครับ ค่อนข้างแน่นนะ ค่อนข้างแน่น แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยดูมีความเหนียว แต่แบบว่าถ้าหักแล้วก็คือหักเลยจริงๆนะครับ ผมเลย ใช้ น้ำยาหล่อลื่นนะครับ แทบจะทุกจุดเลย ของข้อต่อ เรียกว่าทุกจุดของข้อต่อเลยดีกว่านะครับ ผมใช้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโมของผมอ่ะมันก็เลยดูลื่นกว่าของชาวบ้านเขานะครับ เนี่ย ผมใช้ทุกจุดเลยนะครับ แต่ว่า ก็ยังต้องระวังอยู่ดีนะ ตัวโมมีบางจุดที่ องศาในการบีบค่อนข้างแปลกประหลาดนะครับ นึกออกไหมว่าอย่างตัวหัวตรงนี้นะครับ ตรงตัวหัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา องศาปกติเนี่ยก็คือเราจะเอาทุกชิ้นน่ะเข้าประกบกันแล้วก็บีบเข้าไปแบบนี้ถูกไหมครับ บีบเข้าไปตรงๆแบบนี้แบบนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันต้องจับแบบนี้ แล้วก็บีบเข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บซึ่งองศามันแปลกประหลาดเวลา มันกดเข้าไปเนี่ยมันคือพร้อมที่จะพลิกตลอดเวลานะครับ แล้วพอพลิกปุ๊บเดือย snap fit มันก็จะหัก ตรงนี้ต้องระวังหนักๆเลยนะครับ ตัวนี้มีหลายจุดมากที่เป็นตรงที่เป็นแบบนี้นะครับ ขา มีอยู่จุดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้ใส่กาวมาตรงนี้นะครับ เขาบอกให้ติดกาว แต่ผมก็ไม่ได้ติดนะ แล้วมันก็แน่นดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในคู่มือบอกให้ติดกาวนะฮะ ใช่นะครับ เมื่อกี้เราพูดเรื่องของคุณภาพพลาสติกไปแล้ว เราต้องไม่ลืมพูดถึงเรื่อง เกจนะครับ แผง runner นะครับ ดูสังเกตที่เกจนะครับ ตึ๊บ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับว่าเกจของซีรีส์เนี้ยมันเล็กหมดเลยนะครับ มันเล็กหมดเลย มันไม่มีเกจไหนที่แบบใหญ่เท่าบ้านเหมือนแบบโมบางตัวของบันไดที่ตัดแล้วตัดอีกแล้วก็ ยังเป็นรอยสุดท้ายเราก็ต้องลงกระดาษทรายนะครับ ตัวนี้ไม่มีแบบนั้นเลยนะครับ เป็นเกจเล็กๆๆๆหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัดค่อนข้างง่าย แล้วก็แต่งง่ายด้วยนะครับ อันนี้เป็นที่พอใจมากๆสำหรับจุดนี้นะฮะ ดูเรื่องจุดขยับกันบ้างนะจุดขยับของตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวานะก็จะเป็นข้อต่อนะครับตรงนี้จะมีข้อต่อข้างล่างกับข้างบนนะครับเหมือนกับกันพาเราจะสังเกตว่าตรงข้อต่อตรงนี้มันจะเป็นอันเดียวกันมันจะเป็นสี่เหลี่ยมอันเดียวกันกินทั้งพื้นที่แขนข้างล่างแล้วก็แขนท่อนบนนะครับของกันพานะแต่อันเนี้ยเขาจะเป็น2อันเอามาติดกันนะครับซึ่งตรงกลางเนี้ยจะเป็นข้อต่อ ตัวล่างเป็นตัวรับตัวบนเป็นตัวเสียบนะครับ เวลางอเนี่ยมันก็เลยงอได้2ขั้นตอนนี้งอด้านล่างแล้วก็ งอด้านบนได้ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวนะตัวนี้มันจะค่อนข้างติดนะครับตอนนี้ผมทำนะ เดี๋ยวขอขยับก่อนอึ๊บมาละนะครับ มันจะค่อนข้างติด แบบเหมือนกับว่าเขาออกแบบมาไม่พอดีนะมันก็เลยแบบไอตัว ข้อต่อมันไปขัดกับตัวร่องมันนะครับทำให้มันงอไม่ค่อยขึ้นต้องขืนใจกันนิดนึงนะครับก็จะงอได้ประมาณนี้นะแล้วก็ แขนก็ วงสวิงก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับงอไปด้านหลังก็ติดผมนะครับงอไปด้านหน้าก็ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้เพราะว่า มันจะ ขัดกับสรีระตรงนี้นะครับเพราะว่าไอตัว จอยตรงจักรแล้มันเนี่ยนะครับมันขยับได้แค่ขึ้นลงนะครับมันขยับได้แค่ขึ้นลงแบบนี้มันขยับแบบนี้ไม่ได้นะครับมันก็เลยติดนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวแขนเนี่ยมันก็ขยับได้นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับมันก็เลยงอมากไม่ได้นะครับสำหรับตรงหัวไหล่นะครับ ขานะฮะนี่ก็คล้ายๆแขนเลยนะครับมีท่อนล่างกับท่อนบนนะครับแต่ ท่อนบน เอาไงดีไอ้ท่อนเนี้ยมันยึดท่อนบนกับท่อนล่างเอาไว้นะครับแต่ว่าจุดหมุนจะอยู่ที่ท่อนล่างนะท่อนบนไม่มีนะครับท่อนบนไม่มีก็เลยงอได้แค่นี้ นี่งอได้แค่นี้ข้างบนงอไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ขาก็จะเหวี่ยงออกเหวี่ยงเข้าได้แต่ก็จะติดนิดนึงนะครับติดกระโปรงด้านหน้านิดนึงเพราะว่าขาตรงนี้ค่อนข้างอ้วนนะครับต้นขานะครับ นะครับตรงนี้เตือนนะครับตรงขาจุดนี้ นะครับในใบประกอบเนี่ยเขาให้ต่อท่อนบนแล้วก็ท่อนกลางแล้วก็เอามาประกบกันนะครับซึ่ง องศาที่ snap fit ตัวรับกับตัวเสียบเนี่ยมันองศามันผิดเพี้ยนมากนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดโค้งอ่ะมันเป็นจุดโค้งนะครับแล้วก็มันก็ต้องยัดไอ้ตัวขาล่างเนี่ยเข้าไป มันก็จะค่อนข้างฝืนๆนะครับผมแนะนำนะครับให้ต่อขาอันเนี้ยในขั้นตอนของขาท่อนบนไปเลยนะครับใครที่จะเล่นนะ ไม่งั้นนะถ้าคุณตะบี้ตะบันงัดเข้าไปนะหักนะครับเชื่อผมเลยหักแน่นอนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันฝืนนะครับมันฝืนแล้วมันจะไปขัดกับตัวล่างทำให้ ดัน snap fit ตัวรับกับตัวเสียบอะเข้าไปชนกันไม่ได้นะครับมันจะฝืนมากแล้วก็ตัวเนี้ยจะขาวเลยนะครับระวังผมเกือบแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือคำเตือนนะครับ ตัวเอวกับเอวกับเอวกับอกนะครับ มีจุดขยับเป็นจุดเชื่อมต่อกันจุดล่างกับจุดบนนะครับนี่ แอนได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขยับมาด้านหน้าได้ด้วยนะครับขยับมาด้านหน้าได้ ขยับมาด้านหลังได้นะครับนี่ตัวก็ขยับได้นะครับ แล้วก็หลุดได้ด้วยเพราะว่าผม <laughs> ลงน้ำมันเอาไว้นะครับก็จะหลุดง่ายหน่อยแต่ดีแล้วนะครับดีกว่าให้มันแน่นๆแล้วขยับยากๆมันก็จะหักนะครับ สรีระสวยมากถ้ายืนแบบนี้นี่ยืนแบบนี้นี่อย่างเท่นะครับเหมือนโจโจ้เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยยืนแอนๆนิดนึงนะครับ จะเป็นสรีระที่เหมือนมนุษย์หน่อยนะครับ ทั้งตัวนะครับจะเป็น เรียกว่า จุดที่เป็นบอลจอยแล้วกันนะครับจุดที่เป็นบอลจอยเนี่ยจะเป็นทั้งตัวเลยตรงคอนะครับตรงอกตรงเอวนะครับแล้วก็หัวไหล่นะครับเป็นบอลจอยหมดเลยจะมีแค่ตรงต้นขานะครับที่เป็นจอยธรรมดาเป็นแท่งเหลี่ยมๆธรรมดาแบบนี้เลยกลมๆแบบนี้ธรรมดานะครับแล้วก็สวมเข้าไปธรรมดาแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นบอลจอยเกือบทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะจุดขยับนะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้ผมก็จะ เปลี่ยนเป็นร่าง power up ให้ดูนะครับว่าเปลี่ยนแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงโอเคต้องงัดหน้าออกก่อนนะครับ ซึ่งตัวหน้าตรงนี้ ค่อนข้างต้องระวังนะครับแน่นอนว่าเมื่อมันมีการถอดใส่บ่อยๆเนี่ยผมก็เลยต้องหล่อน้ำมันข้างในนะครับให้มัน ดึงเข้าดึงออกได้ง่ายนะครับอ่ะอย่างที่บอกเมื่อกี้ไหมว่ามุมกดมันแปลกๆเห็นไหมครับว่ารู snap fit มันอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ แล้วเราต้องตะแคงแล้วก็ยัดเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงในการติด อุปกรณ์ตัวเนี้ยเข้าไป โอเคนะครับเสร็จแล้ว แล้วก็แค่กางหัวไหล่ออกมาแล้วก็เปลี่ยนกรงเล็บตรงนี้นะครับ อย่างที่มีเพื่อนๆเตือนนะครับบอกว่าให้ระวังข้อต่อนะครับมาแล้วนะครับรอยขาวตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นรอยขาวตรงนี้ไหม เห็นไหมครับนี่ ตรงนั้นคือรอยขาวของบอลจอยนะครับ ขยับนิดเดียวขาวเลยนะครับ ตรงนี้ผมอุตส่าห์หยอดน้ำมันไปแล้วนะครับยังอุตส่าห์ขาวได้นะน่าจะขาวตั้งแต่ตอนกดเข้าไปแล้วล่ะนะครับ ตัวแขนเนี่ยตัวข้อต่อแขนตรงนี้นะครับขยับได้แค่ขึ้นลงเท่านั้นนะ ขยับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะครับได้แค่ขึ้นลงนะครับเดินหน้าถอยหลังเนี่ยได้แค่องตามองศาของตัว จอยแขนตรงเนี้ยซึ่งมันเล็กมากมันน้อยมากเลยนะครับขยับแทบไม่ได้เลยเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงได้แค่นี้เองนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ไลกานะครับก็ เอาดาบเนี่ยใส่กลับเข้าไป ใส่กลับเข้าไปก็จะได้เป็นประมาณนี้นะ เป็น Bio Armor นะครับอภินิหาร ราชสีห์อะไรนะและหุดเทพสมิงไลกานะครับชื่อเมื่อ30ปีที่แล้วของเขานะฮะเรามาสรุปกันดีกว่านะครับถามว่าตัวนี้เนี่ยผมชอบไหมนะครับก็ตอบได้ว่าชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นหุ่นยนต์ที่ผมฝังใจมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็รักมากด้วยชอบมากด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ รูปร่างขนาดก็ประมาณนี้เทียบกัน1:144นะครับก็ไม่ได้ใหญ่นะครับรู้สึกว่า ตรงขนาดเนี่ยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะตอนแรกอะแอบหวังนิดๆว่ามันจะตัวแบบไล่เลี่ยกับไอตัว ซีรีส์ Infinite นะครับของ Bandai เนาะพวก มาจินก้านะครับคิดว่ามันจะขนาด ไล่เลี่ยกันแต่ดูแล้วอันนั้นน่าจะสูงแบบน่าจะสูงกว่าอีกเยอะเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันมีให้เราเล่นเถอะก็พอแล้วนะครับ อีกเรื่องนึงที่รู้สึกว่ามันขัดๆนะครับก็เรื่องของคอนะเรื่องของตัว จุดข้อต่อนะครับตรงคอเนี่ยรู้สึกว่าคอมันอยู่แบบลึกไปหน่อยเห็นไหม ครับ ปกติเนี่ยคอของกันพาเนี่ยมันจะอยู่แบบช่วงตรงเนี้ยมันจะอยู่ช่วงนี้ ตัวตรงข้อต่อนะครับแต่ข้อต่อคอของตัวนี้มันอยู่สุดนี่เลยสุดคอข้างหลังนี่เลยครับสุดคอข้างหลังนี่เลยมันเลยเวลาเรา จัดท่าคอมันก็จะยื่นลงมาอย่างเงี้ย ยื่นออกมาข้างหน้า เห็นไหมว่าคอมันอยู่ ลึกเข้าไปข้างหลังเห็นไหมครับถ้าเกิดว่า เราจัดท่าเนี่ยเราจะต้องดึงคอมันออกมาข้างหน้าแบบเนี้ยมันก็เลยดูแบบ คอยื่นๆคอสั้นๆอ่ะพอเวลาเราดึงออกมามันจะได้ดูคอสั้นไปเลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าขัดใจผมนิดนึงนะก็ประมาณนี้นะครับน่าจะทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะแล้วก็เรื่องการต่อนะครับง่ายมากนะครับเหมือนการต่อ HG ของบันไดเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับในชิ้นส่วน1ชิ้นเนี่ยอย่างแขน ท่อนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีชิ้นส่วนแค่ ซ้ายขวาแล้วก็ข้อต่อแล้วก็จอยติดตัวรับจอยข้างล่างแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากเลยหน้าอกก็มีแค่แผ่นหน้าหลังแล้วก็มีตัวข้อต่อตรงนี้ซ้ายขวา แล้วก็มีตัวรับข้อต่อข้างล่างอีกอันหนึ่งน้อยมากนะครับมันไม่มีอะไรแบบรายละเอียดมากมายเลยเหมือนเราต่อ HG ธรรมดาทั่วไปเลยครับ ก็ใช้เวลาต่อค่อนข้างน้อยนะครับคิดว่าคนที่เล่นใหม่ก็หัดต่อได้นะครับใครที่ชอบแนวหุ่นอภินิหารนะผมว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตำนานนะครับก็ ซื้อมาเล่นกันได้นะตัวนี้เชียร์นะครับเพราะว่า เอาจริงๆ <laughs> ที่เชียร์เนี่ยไม่ใช่ว่า mechanic หรืออะไรมันดีนะครับจริงๆ mechanic มันธรรมดามากๆเลยนะครับแต่ว่าผมเชียร์เพราะว่าผมรักหุ่นตัวนี้นะครับแค่นั้นเองก็ประมาณนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของ Mashinkaizer Liger นะครับหรือ ไลก้าที่คนไทยรู้จักเนี่ยนะฮะยังไงคลิปนี้ก็ขอฝาก Moderoid ไว้สักตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้เนาะใครที่ไม่ได้คิดจะต่อเข้ามาดูเล่นๆก็ขอให้มีความสุขกับคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้คิดว่าน่าจะคนดูไม่เยอะหรอกนะครับคนที่ดูคลิปนี้จริงๆก็น่าจะเป็นคนที่แบบ พยายามหาอะไรดูไปเรื่อยๆนะเพราะว่านี่มันก็โมเก่าที่ออกมานานแล้วนะแล้วผมก็เพิ่งเอามาต่อนะครับก็ไหนๆก็ต่อแล้วก็รีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับตอนแรกกะจะไม่รีวิวด้วยนะครับแต่คนที่ซื้อให้เนี่ยเขาบอกว่าต้องทำนะครับ <laughs> ก็เลยทำให้เพื่อนๆได้เห็นกันในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะแล้ว คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะครับก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มอยากจะทำฉากแล้วนะครับเริ่มรีวิวโมมา2ตัวติดนะอยากจะทำอย่างอื่นแล้วนะครับถ้าเกิดหายไปนานๆนะครับแล้วก็เป็นคลิปทำฉากไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าฉากแต่ละอันมันต้องใช้เวลาในการทำนะครับไหนจะปูนกว่าจะแห้งกาวกว่าจะแห้งนะครับต้องใช้เวลาเป็นวันนะครับขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมชาวี่ช่อง Cosmic Chawii ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ